สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนทุกท่าน <laughs> พบเจอกันอีกแล้วครับตอนเช้าๆกับพ่อหอย Channel นะครับ <laughs> วันนี้ก็มาพบกันที่ ป่า <laughs> กับผม พบเจอกันที่ป่าเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็จะกล่าวคำทักทายกันนะครับเพื่อนๆทักทายกันนะ ห่างๆหายๆมันไม่ค่อยดี <laughs> ต้องมีอะไรลง ทักทายเพื่อนๆกันนะครับไม่มันเงียบๆหายๆไปช่วงเนี้ย ช่วงที่แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหแทบแย่เลยนะครับ ติดโควิดกันทั้งบ้าน <laughs> เกือบเอาชีวิตไม่รอด <laughs> แย่มากๆนะครับลูกเด็กเล็กแดงติดหมด นะ ผมก็ติดแฟนก็ติด นะลูกเต้าติดหมด วันนี้ก็จะมากล่าวคำทักทายกันนะครับเพื่อนๆนะสวัสดียามเช้านะครับ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นวันนี้รู้สงสัยจะมีฟ้ามีฝนครับเพื่อนๆครึ้มๆกันนะ ดูด้านหลัง ก็จะเห็น ท้องฟ้ามันครึ้มๆมืดๆครึ้มๆหน่อย นะวันนี้มีฝนแน่นอนวันนี้วันอาทิตย์ครับเพื่อนๆสวัสดียามเช้า ยามเช้าวันอาทิตย์นะ วันนี้ก็ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้เช่นเคยนะครับเข้าฤดูกาลหน้าฝนแล้วก็จะมีดอกไม้ให้ชมกันเป็น <laughs> จะชมกันจนเบื่อแล้วครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ดอกบัวมันออกดอกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ จะพาเพื่อนๆชมดอกบัวสวยๆงามๆกันก่อนเช้าๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับอยากจะทักทายเพื่อนๆให้หายคิดถึงนะครับ <laughs> พบเจอกันอีกแล้วกับพ่อหอย Channel นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับเพื่อนๆ เข้าฤดูฝนแล้วก็เราก็จะมีดอกบัวให้ได้ชมกันสวยๆงามๆกัน โอ้นู่นนะเพื่อนลืมนู่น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 เห็นไหม อาจจะอยู่ไกลนะเพื่อนๆผม นก เป็นเส้นเป็นสายเลยนน โอ้ยามเช้า นกกาก็ออกหากิน นู่นนะครับเพื่อนๆเช่นเคยมันอาจจะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันมืดๆเพราะว่ามัน แดดไม่ออก นะครับเพื่อนๆแดดไม่ออกก็เลยมืดไปหน่อย เพื่อนๆ สวยมาก เป็นทิวเป็นแถวพากันออกหาอยู่หากินกันแล้ว เดี๋ยวเราสายๆเราก็จะออกหากินเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆวันนี้มาพบปะกันพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆ จะเล่าให้ฟัง โอ้สถานการณ์โควิดนี่แย่มากๆครับเพื่อนๆ เกือบเอาชีวิตไม่รอด นี่ครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆชมดอกบัวสวยๆงามๆกันหน่อย ไม่ได้ชมนานแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ผมมาถ่ายช้าไปหน่อย นี่ ดอกไม้สวรรค์อือหือ สวยงามจริงๆครับเพื่อน สวยงามมากๆ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ สวยมากครับ มันจะบานไปหน่อยนะครับเพื่อนๆเนาะ บานไปหน่อยแต่ก็ยังมีความสวยงามของมันอยู่ สวยมากครับเพื่อนๆอยากให้ชมนานๆ สีมัน นี่อีกดอกนึงครับเพื่อน น่าแทนแทน ช่วงนี้เราก็มาชมบัวกันอีกแล้วนะครับเพื่อน <laughs> เช่นเคย นะ ถ้าไม่ได้ชมดอกบัวก็ไม่ใช่พ่อใหญ่หอยซะแล้ว นี่ครับเพื่อน ตอนเช้าๆนี่สวยมากๆ สวยงามตะการตา โอ้ นี่นะครับดอกไม้สวรรค์ สวยงามจริงๆ ผมพามาดูช้าไปหน่อยมันเริ่มจะบานแล้วเพื่อน ก็ อย่างที่ว่าแหละ มัน ด้วยสุขภาพมันก็ แย่ย่ำแย่เลย ครับเพื่อนๆโอ้ยสวย ติดโควิดกันทั้งบ้านนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วแหละ โอ้ยสวยงามมาก นะ อยากจะให้ดูนานๆนะครับเพื่อนๆอย่าเบื่อนะครับ <laughs> อยากให้ดูทุกซอกทุกมุมมันสวยจริงๆเลย สวยงามมากๆ เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ พากันรอดไหม <laughs> โควิด <laughs> โอ้สำหรับผมมาติดทั้งบ้านเลยทั้งลูกทั้งหลานติดหมด แย่เหมือนกัน โอ้สวยจริงๆจนไม่อยากจะเดินหนีนะครับเพื่อนๆนี่สองดอกติดๆกันนี่ สองดอกติดๆกันเลย สวยงามมาก รกไปหมดนะครับเพื่อนๆไม่โอ้ยเห็นป่าแล้วก็เหนื่อย <laughs> อยู่ทางด้านโน้นก็มีครับเพื่อนๆเดินไปดูกัน ก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ไม่มีคลิปจะลงเลยเพื่อนๆช่วงนี้ มีคอนทอกคอนเทนต์อะไรเลย นี่พาเพื่อนๆดูดอกไม้กันก่อนแล้วกันวันนี้ อืมสวยมาก นี่ยามเช้าเราก็ ชมดอกไม้กันแบบนี้แหละนะเพื่อนๆเนาะ จะได้มีแรงกายแรงใจไปต่อสู้การทำงานต่อไป นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ประสบปัญหาอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดีสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง ให้จิตใจเบิกบานนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมดอกไม้แล้วเดี๋ยวก็มีความสุขเองอะ <laughs> นี่ครับผมก็ปลูกไว้นานแล้วนี่โอ้ดอกสวย จริงๆแล้วมันรกมากครับเนี่ยผมถางมัน ผมถางมันมันก็เลยโล่ง ดูป่าเตยเลย เป็นป่าเลย มีใครต้องการบอกนะครับเพื่อนๆนะ เป็นป่าเลยไม่ต้องซื้อนะครับฟรี อีกดอกหนึ่งโอ้โหดูใบบัวครับ ใบใหญ่มากๆอืม เทียบกับมือดิ ใหญ่มากๆนี่อีกดอกหนึ่งครับเพื่อนๆสวย ดอกนี้ก็ดู มันจะเริ่มจะร่วงโรยแล้วเพื่อนๆ เริ่มจะร่วงจะโรยแล้วเพราะว่า ผมไม่ค่อย ผมไม่ได้ไปถ่าย มันสูง ต้องโน้มลงมา เอาไว้ดูนานๆครับเพื่อนๆให้มันอยู่กับธรรมชาติ ดูธรรมชาติเวลาเรามองมามันก็สวยงามดี มองไปด้านไหนก็มีดอกบัว มีดอกไม้ นะครับเพื่อนๆ เห็นแล้วชื่นใจ นี่มันเหลือน้อยลงแล้วครับเพื่อนๆต้นดอกไม้ผม น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมมันไม่รอด ป่าก็รกไปหมดไม่ได้ถากไม่ได้ถางเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมอย่างอื่นบ้างนะครับเพื่อนๆชมดอกบัวเสร็จแล้ว ชมดอกบัวแล้วเราไปชมอย่างอื่นบ้าง นี่ต้นมะกรูดครับเพื่อน ต้นมะกรูด กรูดใบยี่หร่า กรูดใบยี่หร่า อันนี้สาคูครับเพื่อนๆเนี่ยต้นสาคูรู้จักไหม สาคู หัวมันจะขาวๆมันคล้ายๆมันสำปะหลังอ่ะ ปลูกไว้ผมก็ นึกอยากจะกินหัวมันอยากกินหัวมันคิดถึงสมัยตอนเด็กๆคิดถึงสมัยตอนเด็กๆเคยกิน ก็เลยซื้อต้นมาปลูกไว้ อุปกรณ์ทำสวนกองอยู่นี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรเลย รก <laughs> นี่ต้นมะอึกมะอึก นี่มะอึกมะเขือขน เอาวันนี้พาชมป่ากันชมป่าชมสวนกันหน่อย อย่าเรียกว่าสวนเลยเรียกว่าป่าแล้วกัน <laughs> มันรก อ่ะ อย่างที่เห็นแล้วครับเพื่อนๆเอ๋ย รกไปหมด มีแต่ผักบุ้ง อันนี้ต้นตะขบผมปล่อยไว้ให้มันเป็นร่มเพื่อนๆ ต้นตะขบ เดี๋ยวอีกหน่อยก็มีร่มต้นตะขบอยู่ตรงนี้ ส่วนทางด้านนี้ก็ ไม่ใช่ตะไคร้ธรรมดานะครับเพื่อนตะไคร้หอม ได้ยินเสียงเขียดไหมครับเพื่อน เสียงฝนจะตกเสียงเขียดร้อง ออบแอบออบแอบ ฟังเสียงเขียดเสียงธรรมชาติครับเพื่อน วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ คลิปทักทายกัน ห่างๆให้หาย ไม่มีอะไรจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย โอ้โหโลกมากครับเพื่อนๆไม่ได้ดูแล ช่วงหน้าฝนนี่โอ้โหขึ้นเร็วดูผักบุ้งเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราตัดยอดตัดอะไรมันแล้วเนี่ยมันแตกออกมาเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะละ ผักบุ้งเยอะมาก เสียงกบเสียงเขียด เสียงป่าดงพงไพร ได้ยินไหมครับเพื่อนๆ เสียงเขียด <laughs> เสียงเขียดตนาน้อย <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับเพื่อนนะก็อย่างที่เราเห็นกันแหละได้เราได้ชมกัน ก็มีดอกไม้สวยๆให้ให้เพื่อนๆได้ชมกันยามเช้า นะครับเพื่อนๆก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ขอบคุณมากๆนะครับผม แล้วก็เพื่อนใหม่ที่รับชมนะครับเข้ามาเห็นเข้ามาพบมาเจอคลิปก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นคลิปทักทายกันเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆเนาะ โอ้ช่วงที่ผ่านมาแทบแย่เลยครับเพื่อนๆติดโควิดกันทั้งบ้าน แย่ ปวดหัวมากโอ้โห ปวดหัวมากๆคนอื่นเขาหายหมดแล้วผมหายช้ากว่าเพื่อน นะ ส่งข่าวส่งข่าวกัน <laughs> ติดโควิด ว่าจะไม่ติดเหมือน <laughs> ว่าจะไม่ติดแล้วนะก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม ไม่รอดนะครับเพื่อน ติดคนหนึ่งก็ลามกันไปเรื่อยๆเลยทั้งบ้านน่ะเอาไงก็ไม่อยู่ โอ้กว่าจะหายก็แทบแย่ นอนซมเป็นอาทิตย์เลย กักตัวอยู่สิบวัน นะครับ คนร่างกายแข็งแรงเขาก็หายเร็วแต่ร่างกายเราไม่ค่อยดีด้วย ร่างกายไม่ค่อยดีก็หายช้า นะครับเพื่อนๆยังไงก็เพื่อนๆทุกคนก็รักษาสุขภาพร่างกายนะครับคิดถึงทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนพาเพื่อนๆดูชมยามเช้าเฉยๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อน <laughs> คิดถึงเหมือนเดิม <laughs> ทุกๆคนนะครับ <laughs> คิดถึงทุกคนทุกคนครับ <laughs> ยังไม่ถึงฤดูการปลูกนะครับเพื่อน ดูฟ้าดูฝนก่อนฝน มาหนักๆก็ท่วมหมดแหละแถวเนี้ย ก็เลย คิดแผนการไม่ออก <laughs> ว่าจะทำอะไร <laughs> ปล่อยเป็นธรรมชาติก่อน <laughs> อ้อยก็เป็นป่าแล้วอ้อยปลูกต้นเดียวนะครับเพื่อนๆทางด้านหลังผมนะดูนะเพื่อน ทางโน้นทางโน้นนะครับ เอามาเขาเอามาโยนทิ้งนะครับผมก็เอามาปลูกต้นเดียวเป็นป่าเลย เด็กก็ไม่ค่อยกินกันมันแข็ง มันต้องมีเครื่องรีด ถึงจะได้กิน <laughs> รีดน้ำมัน <laughs> ใส่โคกตำเอาได้ไหม ใส่โคกตำเอาบีบเอาน้ำมัน แต่ช่วงหน้าฝนมันก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ช่วงหน้าฝน อ้อยช่วงแล้งถึงจะหวานนะแต่จริงๆมันก็หวานอยู่เหมือนเดิมมันแหละ จากต้นเดียวครับเพื่อนๆก็เป็นป่าไปซะแล้วรก ยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงจะตัด จะถางหรือจะยังไงก็เลยปล่อยไว้ก่อน ให้มัน เยอะๆก่อนแล้วค่อยขายเอา <laughs> เอาไปบีบน้ำเอาไปคั้นน้ำขาย ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆช่วงบรรยากาศยามเช้ามาเพื่อนๆวันนี้เสียงนกเสียงกามันสายแล้วมันก็ เสียงนกเสียงกาก็จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยชุมเท่าไหร่ มันออกหาอยู่หากินกันหมดแล้ว มันเพื่อน อ่ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆทุกคนเพื่อนใหม่ที่ชมอยู่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่าที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะ เดินทางไปทางไหนก็ปลอดภัยนะครับ ก็คงจะสวัสดีกันเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวโอกาสหน้า อ่ามี การเดินทางหรือว่าได้ไปไหนมาไหนก็เดี๋ยวจะทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดียามเช้า <laughs> เอ๊ะวันนี้มาแปลกเนาะ นี่มาแปลกคลิปสั้นๆ ต้นเตยก็เยอะแยะเลยเพื่อนๆต้องการก็บอกนะครับ อืม ทำของวงของหวานเอาไปต้ม เป็นน้ำ ใส่ตู้หยอกตู้เย็น ได้รับประทานมันก็จะหอมชื่นใจเย็นๆนะครับใบเตย ก็ปลูกไว้เนี่ยนะปลูกไว้ต้นเดียว ปลูกไว้ต้นเดียวมันชอบนะครับชอบพื้นที่ชุ่มน้ำมันก็ เติบโตเร็วเป็นป่าเลยทีนี้ ป่าเตย แต่เวลาเราไปต้มน้ำเนี่ยมันจะหอม ชื่นใจเหนื่อยๆ เป็นป่าเลยรกอย่าง แต่ก่อนก็ไม่รกขนาดนี้แล้วเพราะว่ามันไม่เติบโตเท่าไหร่ดูต้นคาไม่ได้ไปแตะเลย คงต้นคา นู่นอีกป่าหนึ่งสับกินทีละหัว อืม สับกินทีละหัว นั่นมะเขือมะเขือคืน มะเขือคืนกินกับป่นปลาทู อันนี้ผักคาดนะครับเพื่อนๆ นี่ ผักคาดนี่เต็มไปหมดเลยนี่ ผักคาดกระดุมทองนะ อืมขยายอยู่ทุกซอกทุกมุมโยนไปตรงไหนก็ขึ้นไม่ต้องปลูก ซื้อมากำละห้าบาทปลูกครั้งเดียว กินตลอดชีวิต ถ้าไม่ขี้เกียจปลูกมันก็นี่เยอะแยะ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะกอกันหน่อยเพื่อนๆจะเดินไปได้ไหม นี่ก็เพาะกล้าไว้นี่ ต้นมะกอสองต้น ช่วงฝนก็โตเร็วกว่าช่วงฝน ดอกบัวเราไม่ได้นี่ให้ชมเลยเพื่อนมันเพิ่ง อันนั้นมันเพิ่งจะ ฟื้นตัวตอนนั้นมันตายไปทีหนึ่งแล้วมีแต่หัวเพิ่งจะ อันนี้ เพิ่งจะมีดอกดอกเดียว อืม เสียง นกกังเขน นี่ นะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้แล้วก็ได้กิน ปลูกไว้แล้วก็ได้กินได้ทาน ไม่ได้ซื้อเลยดูครับ ลูกใหญ่ไหม นี่ ลูกใหญ่ไหมใหญ่เป้งเลย นี่เป็นลา ลา ดูไร มันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่เพื่อนๆมันจะเหนียวเหนียวหน่อยวะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก ต้องถ่ายห่างหน่อย ออกดอก เต็มเลย ลูกใหญ่ลูกเป้ง ตำลูกนึงก็ กินได้หลายวัน <laughs> พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆผม ได้พันธุ์มาผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรหรอก ลูกใหญ่มาก อันนี้ต้นนี้ต้นโต ต้นรองๆลงมาก็นี่กำลังจะ นี่แล้ว ติดลูกแล้วเนี่ย แต่ทำไมลูกมันป้อมๆก็ไม่รู้ ว่ามันเกี่ยวกับต้นเล็กต้นใหญ่ป่ะ ยังดกเลยเนี่ย ยันยอดแหละ ต้องซื้อมาซื้อปุ๋ยมาใส่ในวันนี้ หนุนอีกต้นหนึ่ง กินไม่ทันแล้วครับเพื่อนๆเอ้ยถ้ามันออกมาพร้อมกันอย่างนี้ ก็ให้เพื่อนๆบ้าน ได้กินได้ทานกัน สามต้นนี่ก็กินสี่ต้นทีนี้ต้นนี้ แก่นกับเพื่อนไม่โตสักที ไม่สมบูรณ์ไงไม่รู้ ไม่สมบูรณ์ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลังบ้าน ก็จะมีนั่น ที่เราดูชมต้นไม้กันก็ดูป่าครับเพื่อนๆ <laughs> ป่ายังรก <laughs> นี่ผมก็มาปลูกไว้เพื่อนปลูกไว้หลังบ้าน ต้นข่าต้นมะละกอ ปลูกไว้ข้างบ้าน ได้กินได้ทานกัน บริเวณรอบบ้านก็จะประมาณนี้ดูป่าดิงูเพียบ งูตัวเล็กตัวน้อยเพียบไปหมด นี่หลังบ้านเพื่อน อย่างรก ถ้ามีเวลาไอ้นี่มันถากถางมัน มันก็จะรกประมาณนี้ อยู่กับธรรมชาตินะครับเพื่อนๆอยู่กับธรรมชาติ นี่หลังบ้าน หลังบ้านก็จะเป็นสวนมะกอแล้ว หลังบ้านก็เป็นสวนมะละกอ อันนี้ชะพู นะสวยไหมงามไหม นี่ต้นชะพูตามพื้นก็จะเป็นชะพู เครื่องบินมาเมื่อกี้ อันนี้ลูกเล็กนะเพื่อนๆเนาะ สงสัยจะเป็นคนละพันธุ์กันว่ะ อืม ลูกเล็กป้อมๆอันนั้นจะลูกยาวๆกว่า อันนี้จะลูกโตกว่า มะละกอพันธุ์อะไรไม่รู้ พันธุ์พระราชทาน ขอเข้ามา อันนี้ต้นตะลิงปิงครับเพื่อนๆไม่ใช่มะยมนะตะลิงปิง เดี๋ยวอีกหน่อยลูกเพียบ โตเลย ส่วนต้นใหญ่ๆนี่ก็ต้นมะกอก ดูมีแต่ดอกนะครับเพื่อนๆตามกิ่ง มีแต่ดอกมัน เหมือนมันจะตายนะยอดมันแห้งๆ แต่ดูดอกนะครับเต็มต้นเลยแต่ผมไม่ค่อยกินหรอกมัน ไม่อร่อยเปรี้ยวๆไงก็ไม่รู้ อ่ะก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆนะพาชมสวนชมดอกไม้ชมต้นมะกอกันวันนี้ คลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆก็ ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ